ตอนผม live stream ผมได้ยินคำถามนี้มามากเลยครับ พี่ฟาร์มร้อยทีกี่วัน หนึ่งทีใช้เวลาฟาร์มนานไหม แนะนำเทคนิคการฟาร์มหน่อย ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เอ่อ แนะนำการฟาร์มเงินครับ ในฉบับของผมเองนะครับ ง่ายๆเลยคือถ้าอยากได้ damage เยอะๆ เอ้ย อยากได้ damage fuck ถ้าอยากได้เงินเยอะๆนะครับ อันดับแรกก็คือเติม game pass ครับ คงไม่มีใครเถียงนะครับว่าแบบการเติม game pass เงินคูณสองมันไม่ทำให้ฟาร์มเงินได้ไวขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับ เยนคูณสองซื้อไปเลยครับ มันจะทำให้เอ่อค่าเยนของคุณอะมากขึ้น เมื่อคุณฟาร์มเงินมากขึ้น คุณก็ทำอะไรได้เร็วขึ้นนะครับ ใช่แล้ว สอง ทำ quest ครับ แต่ละเมืองครับ ถ้าคุณทำ quest แต่ละเมืองจนครบ คุณจะได้เงินคูณ สองจุดสี่ เยน แต่ถ้าคุณซื้อ game pass คูณสอง คุณจะได้เป็น สี่จุดสี่ มันจะไม่คูณจดทศนิยมนะครับ แต่ถ้ามี buff ก็จะได้เยนคูณไปอีกสอง คูณสองไปเลยนะครับ ที่เรามีนะครับ ก็จะช่วยเวลาฟาร์มเงินจะได้แบบมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเนี่ย ไปได้ทำเลยครับ quest ถ้าเก็บทุกเมืองก็เหมือนที่ผมบอกจะได้เป็น สี่จุดสี่ รวม game pass นะครับ แต่ถ้าไม่รวมจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ส่วน quest ก็เนี่ยครับ ไปรับแล้วก็คุยครับ มันก็จะให้เราตีมอนแต่ละ map แต่ถ้าช่วงแรกๆ damage เราน้อยๆ ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ไปทำ quest นะครับ เพราะว่าเรา เอ่อ เราตีมอนแบบเหมือนมันให้ตีบอสสมมุตินะ เรามา map นี้ใช่ไหม เราจะทำ quest แบบนี้ใช่ไหม มันให้เราตีบอสสุคุนะเนี่ยห้าตัว แล้วเราตีสุคุนะทีนึงประมาณสิบห้านาทีอ่ะ คุณลองเอาไปคูณดิ โคตรนานเลยครับ โอเคครับ พื้นฐานการได้ status คูณเงินก็จบลงแล้วนะครับ ส่วนวิธีหาเงินได้ไวๆนะครับ ก็คืออันดับแรกคุณมี damage เยอะเท่าไหร่ คุณก็จะได้เยอะเท่านั้นครับ ผมจะแนะนำแบบสามข้อนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะบอกก่อนนะครับว่าการลงดันเนี่ยจะได้เงินไวที่สุด คุ้มค่าที่สุดนะครับ จากเวลาที่เราเอ่อเสียไปนะครับ เพราะว่า monster ในดันเนี่ยจะได้เงินเยอะกว่า monster ใน map ทั่วไปเหมือนที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ย แถมยังได้ buff damage luck อี เอ็กซ์ พี และเช่น buff เงินที่เราต้องการครับ มันได้คูณสองเลย นั่นแหละครับ ผมเลยแนะนำให้เวลา live stream มีคนถาม ผมแนะนำให้ทุกคนลงดันบ่อยๆ เท่าที่จะลงได้นะครับ อ่า สามข้อที่ผมจะบอกนะครับ คือ หนึ่ง คนที่ damage น้อยต้องการที่จะฟาร์มเงิน สอง คนที่ damage เยอะต้องการที่จะฟาร์มเงิน สาม คนที่ฟาร์มเงินแบบ เอ เอฟ เค นะครับ สาม สามารถฟาร์มได้ทั้งคนที่ damage ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ คนที่ damage น้อยต้องการฟาร์มเงิน ผมแนะนำให้ไปฟาร์มเงินกับเพื่อนหรือคนรู้จักหรือใครก็ได้ครับ ที่เขาสามารถให้เราแบบสามารถตีบอสได้นะครับ อ่า เพราะว่า monster ในดันเนี่ย เหมือนตัวบอสเนี่ยจะได้แค่เราทำ damage นิดเดียวอ่ะ ก็จะได้เงินเยอะมากเลยครับ เหมือนตอนที่ผมเอาตัวไก่อ่ะไปลงกับรุ่นน้องสองคนใช่ไหมครับ ผมไปแจมบอสเอ่อทำ damage ได้นิดหน่อยอะครับ เงินได้เยอะมากมากกว่าข้างนอกเยอะเลยครับ แบบเวลาฟาร์มปกติเนี่ย ใช้เวลานานมากกว่าจะได้แบบหลัก M หลัก B อะไรแบบนี้ครับ สอง คนที่ damage เยอะแนะนำให้จัดทีมที่มี damage ประมาณเราหรือว่าเยอะกว่านะครับ โดยในเซิร์ฟจะมีกี่คนก็ได้นะครับที่ลงดัน แต่เน้นย้ำนะครับว่าเราต้องเป็นคนที่ตีบอสนะครับ หรือจะให้ดีก็คือฟาร์มแค่สองคนหรือสามคนนะครับ เพราะจะได้ตีทั้งบอสและตีทั้งลูก โดยถ้าทำแบบนี้จะได้เงินประมาณ สอง ทีถึง ห้า ทีนะครับ ขึ้นอยู่กับ damage ของเรานะครับ ส่วนมากเมื่อผ่าน เจ็ดสอง ก็จะได้เงินตามที่ผมบอกเลยนะครับ ส่วนข้อ สาม นะครับ คนที่ฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค นะครับ คนที่ฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยมีข้อแม้อยู่นะครับ คือคุณต้องมี auto click และควรมีแม่เหล็ก ไม่งั้นเงินจะไม่เข้าตัวนะครับ หรืออีกวิธีคือแปลงร่างเป็นไททันแล้วไปยืนใกล้ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะอาจจะไม่ได้เงินตามที่เอ่อตามที่แบบมันจะเข้าตัวเรา เพราะว่าบางครั้งมันไม่ดูดไง ผมเลยแนะนำให้ทุกคนมีแม่เหล็กนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายที่อยากจะบอกนะครับ ก็คือเราต้องหามอนที่แบบมันเกิดเฉพาะจุดอะครับ เหมือนสมมุติว่าผมตีตัวนี้ใช่ไหม สมมุติผม auto click ไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตีปุ๊บ พอรอมันเกิดนะ รอสักครู่นะ สมมติเราเราเล็งไว้คลิกไว้ตรงนี้ไหมผม auto click ไว้พอมันเกิดเนี่ยมันไปเกิดฝั่งนี้ เท่ากับว่าเราเอ เอฟ เค เสียเวลานะครับ ผมแนะนำให้เป็น mini boss ตัวแรก แล้วก็บอสใหญ่ ส่วนตัวรับเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ถ้าสงสัยว่าฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย เราต้องฟาร์มมอนตัวไหน ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิป dps dpc พร้อมแนะนำจุดฟาร์มเงินนะครับ ผมได้ทำคลิปและอธิบายเรื่อง damage ว่ามี damage เท่านี้ฟาร์มไหนหรือยังไงแล้วนะครับ อ่ามาฟังเรื่อง เอ เอฟ เค เลยนะครับ เอ เอฟ เค สามารถทำได้ทั้งคอมและโทรศัพท์นะครับ คอมก็มี สอง วิธีนะครับ คือ หนึ่ง จะใช้โปรแกรม Auto Click เซตจุดไว้แล้วก็เปิดแบบเปิดคอมทิ้งไว้ แต่เราไม่สามารถที่จะพับจอไปเล่นเฟซทำอย่างอื่น หรือดูหนังหรือเล่นเกมอื่นหรืออะไรได้นะครับ ผมเลยแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เราใช้โปรแกรม Emulator นะครับ หรือโปรแกรมจำลองเอ่อจำลองโทรศัพท์นะครับ แบบเช่นพวก Nox พวก BlueStacks หรืออะไรก็ได้ที่เราแบบสะดวกอ่ะ อ่า อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับทำแบบนี้ อ่าส่วนโทรศัพท์ก็เหมือน Emulator เลยนะครับ ก็คือให้หาโปรแกรม Auto Click นะครับ Auto Click ผมแนะนำเป็นโปรแกรมรูปเมาส์สีฟ้านะครับ เราต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถบันทึกแบบ บันทึกแบบกดคลิกค้าง รอมอนตาย กดคลิกค้าง รอมอนตาย คือบางโปรแกรมมันได้แค่แค่คลิกรัวๆครับ นั่นแหละ ส่วนรูปโปรแกรมหรือลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ใต้ด้านล่างนะครับ ส่วนรูปโปรแกรมเดี๋ยวผมขึ้นโชว์นะครับ แล้วก็ถ้าจะ เอ เอฟ เค ในโทรศัพท์เนี่ยทำได้เฉพาะเอ่อ Android นะครับ iOS ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใคร เอ เอฟ เค Farm นะครับ ให้ปรับภาพต่ำสุด ปิดเอฟเฟกต์นะครับ ปรับภาพต่ำสุดก็คือเนี่ยมา Setting ปรับเป็นต่ำสุด ปิดเอฟเฟกต์ปิดไปเลยเอฟเฟกต์ใช่ครับ แล้วก็ปิดเสียง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าเพื่อการหลุดนะครับ แล้วก็เช็คอินเทอร์เน็ตให้ดีนะครับ เพราะว่าเหมือนสมมติเรา เอ เอฟ เค ไป สิบ ชั่วโมงเน็ตเราหลุดเนี่ย เท่ากับว่าเราไม่ได้เลยเลย เสียเวลาฟรีด้วย ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเวลาเอ่อเราทำแบบนี้เนี่ย เครื่องเราจะร้อนมาก แค่เราเข้าเกมเราก็แบบเปลืองทั้งแบต เครื่องก็ร้อนด้วย คือเราต้องชาร์จไปแล้วก็เปิดเกมตั้งไว้แล้วก็ auto ไว้ครับ แล้วถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมครับ แบตเครื่องเรามันก็จะเสื่อมไวครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็แบบอาจจะไปอาอาจจะพังก่อนที่แบบเวลาอันเป็นควรของมันอะโอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการฟาร์มฉบับแบบของผมนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ส่วนใครสงสัยว่าทำไมถึงไม่สาธิตหรือทำตอน เอ เอฟ เค ให้ฟาร์มนะครับ คือผมไม่มั่นใจ คือผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีคนอยากรู้ไหม ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ถ้ามีคนสงสัยเดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับ คือสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าแบบมีคนสนใจสงสัยสนใจเรื่องนี้กี่คนเดี๋ยวผม ถ้าคนต้องการเอ่อถ้าคนสงสัยหรือต้องการเรื่องนี้เยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เกมอัปเดตแล้วนอนนี้ห้าทุ่มเจอกันไลฟ์ยาวแน่นอนนะไม่ง่วง บาย